เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน
สวัสดีครับกระผมอีเวซูครับ ในชีวิตของคนเราที่เกิดมาต้องเจอทางเลือกมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ปัจจัยสี่เป็นสิ่งพื้นฐานของชีวิต แต่เวลาที่เราเลือกเสื้อผ้า เราก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าวันนี้จะใส่กางเกงยีนดีหรือใส่กระโปรงดี เวลากินข้าวก็เหมือนกันครับ ก็ต้องคิดกันว่าจะกินต้มยำดีหรือว่าจะกินหมี่ดำดีต้องมานั่งคิดอีกแต่ว่า มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ปัจจัยสี่ก็มีอยู่เช่นเดียวกัน ก็คือปัญหาที่การที่จะเลือกคนที่จะไปเป็นคู่ครองมาใช้ชีวิตร่วมกับเรา ในอนาคตทั้งวันนี้เรามีปัญหาที่สำคัญมากๆในการเลือกคู่ครองของวัยรุ่น มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ เชิญเลยครับ
พรหมลิขิต
อืมอะไรอ่ะ มีชื่อเธอเขียนอยู่ด้วยอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ เขียนบอกรักเธอด้วย ใครกันนะดีจังเลยอ่ะ
อามิน นี่อ่ะล่อนไปอีกอามินฉันชอบเธอนะคบกับฉันเถอะนะ โอ้โหจองมินดีใจด้วยนะอามิน
อู้
ไปเดทกับฉันนะ นะ
อู้
ในตอนนั้นอามินคือนางฟ้าของผมเลยล่ะครับ ห้าปีต่อมาจ้ะ โอ้ โอ้โห <laughs> แต่ว่าพอคบกันมาได้ห้าปี นางฟ้าของผมก็เปลี่ยนไป
อ่านหนังสือโป๊อีกแล้วเหรอ
อืมไม่น่าถาม
สวยมากนักใช่ไหม ไม่เห็นจะสวยเลยอ่ะ
คือก็จริงๆไม่อยากเปรียบเทียบนะแต่ดูเอวเธอหนากว่าเอวเขาตั้งเยอะ นี่มันชัดเลย
ฮะ
นี่ชุดนักเรียนหรือว่าชุดอยู่บ้านกันแน่เนี่ย
ตอนอยู่ม.ปลายฉันใส่ชุดนักเรียนสวยที่สุดในโรงเรียนเลยนะ
เหรอ อุ้ยอุ้ย
เอามานี่ เอามานี่สิ
อะไรเล่า
ฮัลโหล เออว่าไง
ฮะ
เออโอเค นี่เอาบองชวนไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าเนี่ย
อ๋อมาแล้วเหรออามินน่ะ
อืมเขานัดกับเพื่อนเอาไว้อะ นี่พวกนายชวนฉันมากินเหล้าทำไมอะต้องถามถึงอามีนทำไมอะแกเป็นเพื่อนฉันรู้ว่าเพื่อนเขากันแน่
นี่ก็ปกติเห็นตัวติดกันนี่หว่าถามนิดถามหน่อยถ้าเป็นขึ้นนะทำไมทะเลาะกันเหรอ
อืม ฮึม
ฮะมีปัญหากันอยู่หรือไงช่วงเนี้ย
อืมฉัน ฉันว่าทะเลาะกันอย่างเงี้ยเลิกกันเลยดีกว่านะทะเลาะกันทุกวัน
เฮ้ยแกพูดเลยบ้าๆงั้นน่ะ
เฮ้ยแกลองคิดดูนะคบกันมาตั้งแต่มปลายอ่ะฉันก็เลยหมดโอกาสเดทกับสาวอื่น อยากจะกลับไปลันลาอีกสักครั้งจริงๆเลย ลันลาลันลา
เฮ้ยขนาดฉันน่ะยังไม่เคยมีแฟนเลยสักคนมีแฟนจะบ่นทำไมดูหน้าฉันนี่ออกจะหล่อยังไม่มีเลย
เฮ้ย ถ้าคบกันไปเรื่อยๆแบบนี้คงต้องแต่งงานกันสินะ เฮ้ยทำไมเราไม่เคยรู้สึกแบบนั้นกับอามินเลยก็ไม่รู้
ช่วยหยิบของให้ฉันหน่อยค่ะ
เฮ้ย โอ้โห เออใสอะไรขนาดนั้นน่ารักนางฟ้าชัด
ช่วยหยิบของให้ฉันหน่อยค่ะ
ๆอ๋ออ๋ออ๋อครับได้ครับอืม เอามานั่งทำไมตรงนี้
ขอบคุณนะคะ
แล้วโอ้ย
เออ
เป็นอะไรไปเหรอครับ
เมื่อกี้ฉันล้มนะคะ เจ็บจังเลยอะ
โอ้ยเจ็บเหรอทำไงดีล่ะเนี่ย
บ้านฉันอยู่ตรงหัวมุมนะคะ
ครับ
คุณช่วยไปส่งฉันหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
ถ้าคุณให้ขี่หลังด้วยจะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขี่หลัง
พี่คะ ขอบคุณที่มาส่งนะคะ ฉันขอเบอร์โทรศัพท์ของพี่หน่อยสิ คราวหน้าเราจะได้ไปเดทกัน
โอ้ยปะโถไอ้บ้าจริงๆเลยเราเจอกันครั้งแรกก็ให้เบอร์เธอไปซะแล้ว โอ้ยตึกตักตึกตักทำไมใจเราเต้นแรงแบบนี้ก็ไม่รู้ จะโอ้ย
นี่ มาแล้ว
เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยโอ้
โอ้ นี่จะโวยวายทำไมเนี่ย ก็แค่แหย่เล่นนิดเดียวเองอะปะเราไปดูหนังกันดีกว่านะ
โอ้ยวันนี้เป็นอะไรไปทำไมอยู่ๆอยากดูหนังขึ้นมา
นี่วันนี้ฉันน่ารัก ก็เลยได้ตั๋วฟรีมาสองใบ
จริงเหรอใครบอกเนี่ย
เอ๊ะ ตายแล้วไว้ไหนนะ
อ้าวลือเข้าไป
อยู่ไหนนะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยไปไว้ไหนอะ
ชีวิต อุ๊ยโทรศัพท์ดัง
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
สั่นถึงจะอุ๊ยตายแล้วชื่อนี้เออ
อยู่ไหนนะ
เออ จะรับได้ไหมเนี่ยอย่านี่อยู่ซะด้วย
เฮ้ย ไม่มีอะ
เออต้องหลบมุมนิดนึงกระดุกกระดึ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 ก
เฮ้ย ไปไว้ตรงไหนเนี่ย
โอ้ <laughs> ฮัลโหลครับ
พี่คะ ฉันเฮอินนะ
โอ้ยสสส สวัสดีครับ
พี่คะ ฉันอยู่ไหน รู้มาให้ทาย
ไม่รู้ล่ะครับว่าอยู่ไหนทายไม่ถูก
มหาวิทยาลัยโอป้า
จ๊ะมมหาลัยเอ้ยโอ้โหแล้วอย่างนี้อยู่ด้วย
จะเอ๋
โอ้ยเฮอิน
พี่คะ ไปเดทกันมะ
ชะ
ฉันจะนับหนึ่งถึงสิบ
ครับ
พี่บอกให้หยุด
โอ้ย
ฉันก็จะเป็นแฟนกับพี่
โอ้ย
หนึ่ง
โอ้ยอย่าเพิ่งนับ
สอง
อย่าเพิ่งนับ อ้าวโอ้ยนี่ก็หาของอยู่นั่นแหละเออ
สาม สี่
ทำไงดีทำไงดี
ห้า
ทำไงดี
หก
โอ้โหไปเยอะแล้ว
เจ็ด
เอาไงดีล่ะเนี่ยเฮ้ย ผู้หญิงข้างหน้าก็ตรงสเปค
แปด เก้า
คนนั้นก็อามินที่เราคบกันมาตั้งห้าปี เอายังไงดีกับชีวิตหนอ
สิบ
เอาเป็นว่าเป็นไงเป็นกัน จะไม่ทำให้อามินเสียใจเราคบกันมาตั้งห้าปีไม่มีทางเลิกกันได้เด็ดขาดแฟนเราคืออามินเท่านั้นเจอคนที่ใช่ต้องใช่เลย เฮอินเท่านั้น
บนโลกใบนี้ ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนก็ตามก็มีสิทธิ์ ที่จะเลือกผู้ชายที่ตัวเองรักนะครับ และผู้ชายก็เช่นเดียวกันไม่ว่าผู้ชายคนไหนก็ตามก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้หญิงที่เขารักเช่นกันครับ แต่ที่โชคร้ายก็คือ ในโลกแห่งความจริงที่โหดร้ายย่อมไม่มีใครสมหวังไปซะหมดทุกเรื่อง ในเส้นทางชีวิตของวัยหนุ่มสาว ต้องเจอความวุ่นวายอย่างไรบ้าง ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ตามผมมาครับ
เอาเป็นว่าเป็นไงเป็นกัน จะไม่ทำให้อามินต้องเสียใจเราคบกันมาตั้งห้าปีไม่มีทางเลิกกันเด็ดขาด ยังไงแฟนของเราก็คืออามินเท่านั้นอืม
พี่คะ ฉันนับจนถึงสิบแล้วนะ
ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ผมมีนัดกับแฟนผมอ่ะ อืม คนดี อามินไปดูหนังกันเถอะ
ตั๋วหนังหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
ไม่ต้องไปดูหนังหรอกไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ
โอ้ยนี่แค่ยกเลิกไปดูหนังนะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าคุณนะจะต้องเลี้ยงผมเป็นค่าขอบคุณผมด้วยนะ
พูดอะไรอ่ะฉันต้องขอบคุณนายเรื่องอะไรอะยะ
โอ้ยใหญ่นี่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะไปไปเถอะ
อะไรเล่า
ดื้อจริงเลยนี่เดี๋ยวมันเหนียว
ไล่เล่า นี่ ที่นี่นะ
หืม
พอขายทีหน่อยก็ให้น้อยเนอะเมื่อก่อนให้ตั้งเยอะแน่
อืม
พี่คะ ไปเดทกันเถอะ
ฮะ โอ้ย
ทำไมไม่กินอ่ะ
อะไรอ่ะ กำลังคิดอ่ะ อืม เออนี่ไม่อร่อยเลยจริงๆ
ซึงโฮเฮ้ยซึงโฮ
แย่ อะไรอะ
เฮ้ยเจ้าบ้าเอ้ยซึงโฮ
อะไรอะ
โอ้ อืม นี่
เอาเฮ้ย
กินเหล้ากัน
เฮ้ยจะบ้าหรือไงโต๊ะข้างๆไปว่าทำไมเนี่ยเฮ้ย
ก็เอามาฉลองกันไง
เหรอ
อืม นี่ก็วันนี้เป็นวันครบรอบห้าปีของเราไงเล่า
หืม โอ้ครบรอบห้าปีดีนะคบกันนานเลยอ่ะมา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 
ดีใจหรือเปล่าล่ะ นี่อย่างเงี้ยต้องฉลอง
จ้าฉลองเชียร์อ่ะ
อ่า
นี่เราต้องใช้ชีวิตกับอามินเหรอเนี่ย เราจะต้องแต่งงานแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืมอร่อยจัง
อื
อืม
ม
อืม
ทำไมถึงรู้สึกเสียดายแบบนี้ สามปีผ่านไปไวยังกับโกหก ทำไมช้าขนาดนี้เนี่ย
โอ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ยหนาวจัง
โอ้ยที่ทำไมถึงได้มาเอาป่านนี้
หนาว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  โอ้ย พอเสร็จก็รีบมาเลยเนี่ย
เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลย นี่ทำทำทำอะไรของคุณเนี่ย
โอ้ย คิดไรเนี่ยก็ฉันอิ่มมาก
โอ้มาทำต่อหน้าต่อตาผมเหรอมันมาทำแบบนี้ต่อหน้าผมได้ยังไงเล่า
ทำไมอ่ะ
อะไรนะกินกินข้าวอิ่มเหรอแต่ว่าผมผมยังไม่ได้กินเลยสักเม็ดนะ
ก็กี่โมงแล้วว่าทำไมไม่กินมาก่อนเล่า
โอ้ยก็ผมรีบออกมารับคุณยังไงเล่า นี่สรุปว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นความผิดผมเลยใช่ไหม
หนาวจะตายอ่ะ
ลองไปเลยไปขึ้นรถเมล์เลย
ไปส่งเลย
เรื่องอะไรเล่าผมเป็นเบสได้ยังไงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องเสียค่าน้ำมันไปตั้งเท่าไหร่รู้ไหม
นี่ไม่อยากเสียตังค่าน้ำมันก็แต่งงานกับฉันเลยซะสิ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอให้แต่งเลยเหรอ ตอนนี้เราคบกันมาเป็นแฟนตั้งแปดปีแล้วนะ
เชื่อ นี่
คบกันมาตั้งนานขนาดนี้เพราะเสียดายค่าน้ำมันก็เลยไม่ตัดสินใจแต่งงาน
เออเออ
นี่การจะกินคนเดียวให้หมดเลยไม่แบ่งปันกันบ้างเลยหรือไงเธอเนี่ยฮะว่าไง
นี่ยาที่พ่อให้มาพ่อบอกว่าเหมาะกับคนท้องเอามา
อุ้ย
อ่ะจะกินไหมล่ะ จิจะท้องแทนฉันเลยไหมฮะ
อืมอืมโอ้โหเฮ้ย
เจ้า เฮ้ยฉันต้องมานั่งกินยาเนี่ยเพราะใครอ่ะมีน้ำยาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ฮะนี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของผมอย่างนั้นเหรอก็คุณยุ่งยุ่งตลอดไม่ใช่หรือยังไงเล่า
ก็วันนี้ไงฉันไม่ยุ่งอ่ะ
เฮ้ยได้งั้นรอผมแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะผมไปอาบน้ำก่อน ได้เดี๋ยวจัดการเลย อาบน้ำเสร็จแล้วพร้อมแล้วปุ๊บเอาอามินตื่นเร็วพร้อมพร้อมมากอามินตื่นได้แล้ว
อะไรแล้วคนจะหลับจะนอนนะ
โอ้โห
โอ้
นี่ก็ไหนบอกว่าอยากมีลูกไงเล่า
อืมรู้แล้วนะ
เฮ้ย นี่อืม โอ้โอ้เอาชนกันอีกอืมเอาโอ้โหลำบากลำบน
อืม โอ้ย อืม โอ้ย
เฮ้ยคบกันมาตั้งแปดปีแล้วไม่เคยทำสำเร็จเลยอ่ะ
เออ เออโอเคโอเคพยายามหน่อยก็แล้วกันเอาเร็ว
โอ้ต้องใช้คำว่าพยายามนอนเถอะนอนนอน
เร็วเร็ว
เออมาเอาเฮ้ยเอออะไรเล่ารอทำไม
โอ้ ย นี่ ทำไมคุณไม่กอดฉันเล่าเอาผ้าห่มมากั้นไว้ทำไมอ่ะ
อะไรอีกเล่าจะให้ผมเอามืออีกข้างไปไว้ที่ไหนอ่ะ
โอ้ย พอเหอะหน้าไม่มีอารมณ์จะทำอะไรแล้วฉันจะนอนแล้วหน้าเบื่อจะตายอ่ะ
โอ้ย ก็อย่างนี้ทุกทีอะนะ
โอ้ย
เฮ้ย หมดกันไม่ต้องทำลูกเลิก
เอา นี่เอามันนี่ใส่
เอ้ย ชู่แย่ ป่านนี้แล้วทำไมไม่ปลุกผมอะฮะแย่จัง
ปลุกแล้วคุณก็ไม่ยอมตื่นเองนี่นา
โอ้ยหลีกถอยไปเลยหลีกทาง
ฉันใส่รองเท้าอยู่ไม่เห็นหรือไงเล่า
โอ้ยไปใส่ข้างนอกสิผมสายแล้วโถ่ไอ้
อะไรเล่า โอ้ย
อืมไอ้จูอามินฝากเอาไว้ก่อนเถอะเอ้ย วันนี้จูอามินเธอไม่มีทางรอด ฉันจะเล่นงานเธอให้หนักเลย
จองมิน
ครับ
โอ้
อะไรครับ
เฮ้ย คุณเพิ่งแต่งงานไม่ใช่เหรอ คงจะรุนแรงมากเลยนะเนี่ยฮะ
โอ้โหคิดไปถึงไหนเนี่ยเออ
เหนื่อยหน่อยนะฮะ เหนื่อยนิดนึง
เออเออเออเอย ทุย โอ้โหโทรมา อะไรอีกแล้ว
นี่พ่อจะมาวันนี้ แต่ว่าฉันมีนัดแล้วทำไมถึงมาวันนี้นะ
โอ้โหนี่พ่อมาทั้งทีจะไปข้างนอกอีกเหรอฮะ เอาวางเลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยนิสัยเอ้ยอืม
โอ้ช่วงนี้ลูกดูซุบๆไปนะทำงานหนักหรือไงลูกเอ้ย
อืม ครับ พ่อ เออคือพ่อเองก็สู้ๆไปนะครับหน้าพ่อหายไปตั้งครึ่งเลยนะพ่อฮะ
อ้าวเฮ้ย อ้าวคนหรือผี
คุณพ่อคะดูสู้ไปเยอะ
<laughs> อืม
มันทำไมพูดอย่างนั้นเล่า
ทานเยอะๆนะคะ
คือไม่ค่อยจะมีอะไรกินเลยพ่อก็ต้องกินเยอะๆนะครับมีเท่าที่กินเนี่ยแหละครับอืม
อามินเขาคือ เฮ้ยนี่อามินเขาอุตส่าห์ทำให้กิน
ฮะ เหรอครับ
เออขอบคุณนะลูกนะ
ค่ะ
<laughs> อืมโอ้โอยพ่อครับเป็นอะไรครับเจ็บตรงไหนล่ะครับ
โอ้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 ย คือพ่อหกล้มก็เลยเจ็บตรงแขนน่ะเออ
อ๋อเจ็บตรงแขนหกล้มโถพ่อทำไมพ่อไม่โทรบอกผมล่ะครับพ่อไปโรงพยาบาลมาหรือยังครับ
เฮ้ยไกลหัวใจใช้มือซ้ายกินข้าวก็ได้โอ้เจ้าอุ๊บอุ้ย
โอ้อ้าวล่วงเลยโถนี่เพราะผมเนี่ยปล่อยพ่ออยู่คนเดียวแท้ๆ
เออ
พ่อครับพ่อมาอยู่กับเราเถอะนะครับ
เฮ้ยไอ้นี่นี่เพิ่งแต่งงานแท้ๆแล้วจะเอาพ่อมาอยู่ด้วยทำไมเล่า
พ่อ เอ้ย โอ้ย เราเนี่ยคบกันมาตั้งแปดปีแล้วพ่อไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วพ่ออย่าปฏิเสธเลยมาอยู่กับเราเถอะนะครับพ่อ
เออ ที่รักคะ
ฮะ
บ้านเราไม่มีห้องเหลือเลยไม่ใช่เหรอ
เอออืมอืมครับ
เอ้ยมันมันจะไปยากอะไรแล้วเอางี้ลูกก็ไปนอนโซฟาให้พ่อนอนในห้องดีไหมล่ะไม่เห็นจะยากเลยอะฮะ
อ้าว โอ้โอ้โหเจริญละ พ่อพ่อครับอืมพ่อมานอนคือคือคืนนี้เลยก็แล้วกันนะครับพ่อ
เออ รู้แล้วนะไอ้ลูกชาย
อืม พ่อครับพ่อสัญญาว่าจะมาพ่อต้องมานะครับพ่อ
<laughs> เออใช่มามาแน่นอนเลย
อาดีจังเลยอะเฮอะอะเฮอะอะเฮอะ
<laughs>
เออ
คุณให้พ่อมานอนกับเราได้ไงเล่า
อืมก็ทำไมจะไม่ได้แล้วเขาเป็นพ่อผมนะคุณ
ก็รู้อะถ้างั้นฉันก็เอาพ่อแม่ฉันมาอยู่ด้วยเลยดีไหมล่ะ
โอ้ยแบบนี้ก็แฟร์ดีคุณก็เอามาสักคนสิเอามาเลย
ไรอะ
อืม
คุณนี่เงียบเงียบเลยเดี๋ยวพ่อก็ตื่นแล้วโถ่เอ้ย
คุณนี่ชักจะแรงขึ้นทุกวันแล้วนะเฮ้ย
โอ๊ย
นี่นะ เฮ้ยรู้รู้ไหมเนี่ยพ่อหลับอยู่นะ
นี่ นี่จะบ้าหรือไงเนี่ยฮะเดี๋ยวจะจะไม่ยอมเลยนะนี่นี่
พ่อหลับอยู่ตรงนี้ได้ เอา
นี่นะ
เฮ้ยเอา
นี่
อุ้ยนวลเนี่ยให้จับนะจับไปดูนี่นะ
เฮ้ย อะไรล่ะ
<laughs> สบายดีจังเลยแม่สบายดีจริงๆ เออแต่มันก็เหงาเหมือนกันนะ ที่รักคุณจะรีบจากผมมาทำไมกันนะ ตอนนี้ผมเหงาจะแย่อยู่แล้วจะทำยังไงดีนะ อืม
ดูเดี๋ยวหัวฉันแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ารุนแรงมากเลยสถานการณ์
ที่พวกแกคบกันมาตั้งแปดปียังจะทะเลาะกันอยู่อีกเหรอเนี่ย
โอ้แย่ โอ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ก็ถูกนะ
ทำได้ไง
ก็ลองคิดดูสิ
อืม
เพิ่งแต่งงานยังโดนขนาดนี้เลยอะแล้วต่อไปจะเป็นไงอ่ะฮะ
นี่ฉันขอเตือนนะพวกแกห้ามแต่งงานเลยนะ
ฮะ
ถ้าแกแต่งจะต้องโดนเหมือนฉันแน่ๆเฮ้ยแย่
เฮ้ย เป็นอะไรของมันนะใครจะไปเชื่อมันละแบบเนี้ย
อืม
เออ
คงโดนตีจนเพี้ยนแล้วมั้ง
ฉันฉันอยากแต่งงานอยู่เลยอ่ะยังอยากแต่งอยากแต่งอ่ะชน
เอาเอาเอา
เฮ้ยโอ้ย
ช่วยเก็บของให้ฉันหน่อยค่ะ
เฮ้ยวันนี้เหมือนวันนั้น โอ้เสียงนี้ เฮอิน โอ้โห
ใครนะ
เซ็กซี่กว่าเดิม
โอ้พี่นั่นเอง
ในคืนนั้นและแล้วผมก็ได้เจอกับนางฟ้าของผมอีกครั้งหนึ่ง อืมตึกตักตึกตัก โอ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเอ่อคุณคงแต่งงานไปแล้ว ใช่ไหมล่ะครับอืม
ค่ะ
อ้าวเฮ้ย โอ้ย <laughs> ว่าแล้ว
แต่งงานแล้วก็หย่าแล้วนะคะ
โอ้ยแม่ไม้ อย่างงั้นเหรอครับ
แล้วพี่ล่ะคะ
เออเอาเอาถือว่าหย่าแล้วแล้วกันนะเออถอดเก็บไว้ใต้โต๊ะก่อนเออผมเองก็เหมือนกันครับ
พี่ก็โสดเหมือนกันเหรอคะ
<laughs> เอ้ยนึกในใจว่าอยากจะโสดอีกครั้งจริงๆเลยเว้ย เฮ้ย <laughs> ฟังเพลงสักเพลงโอ้หล่อเลือกได้อย่างเรา เอ้ยแหม คนมันหล่อนะจะใส่อะไรมันก็หล่ออยู่แล้ว เฮ้ยว่าแต่ว่า ต้องเสื้อเชิ้ตสีชมพูมันอยู่ที่ไหนนะเนี่ย อืม
ที่รักทำอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ย มีอะไรเนี่ย
จียอนเพื่อนฉันนะสิ เขาโดนรถชนอยู่โรงพยาบาลน่ะ
อ้าวโดนรถชน แล้วแล้วแล้วทำไมถึงไม่ไม่ไปเยี่ยมเพื่อนล่ะ
อ๋อก็ต้องไปอะสิจียอนอยู่คนเดียวนี่นาพ่อแม่ก็ไม่มีแต่ว่าอืมอาจจะกลับดึก
เออ เหรอ โอ้เขาดึกก็ดึกเลยไม่ต้องเป็นห่วงนะที่ที่ที่ไม่เป็นไรรีบไปเถอะรีบไปไปไปเลยนะไปเออ
แล้วข้าวเย็นน่ะ
โอ้ชีวิตคนสำคัญกว่าข้าวยงข้าวเย็นอะไรไม่สำคัญหรอก
อืมขอโทษนะ
ไปเถอะ หยุดเลยไม่ต้องพูดแล้วเรื่องสามีภรรยาอะไรอย่างนั้นน่ะเออโอ้สงสัยไม่มีค่ารถเอานี่รีบไปให้ไวนะเออเดี๋ยวเพื่อนตายอันนี้ค่ารถนะจ๊ะ
โอ้ย
รับไป
เฮ้ยที่รัก ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เออ เออไม่เป็นไร
เอ่อแล้วคุณจะไปไหนอ่ะ
โอ้ยไม่น่าถามอ๋อจะเตรียมไว้ไปทำงานพรุ่งนี้จ้ะมีเรื่องด่วนรีบไปแต่เช้า โอ้เออเอาสงสัยไม่รู้ว่าบริษัทมีเรื่องด่วนอะไรวุ่นวายจังเลย
สามีเก่าของฉันเขาไม่เคยสนใจฉันเลยนะคะทะเลาะกันบ่อยก็เลยเลิก แล้วพี่ล่ะคะทำไมถึงเลิกกัน
เออ โอ้ย ก็ ไม่รู้สินะครับ คงจะเข้ากันไม่ได้ คบกันนานเกินไปพอแต่งงานกัน มันก็เลยใช้ชีวิตด้วยกันลำบากนะ โอ้โหเสียงหัวเราะข้างหลังแสลงเหลือเกินเสียงมันภรรยาเก่าผมเลยฮะขอหันไปดูสักนิด เฮ้ย คุณ
คุณ
อือหือเฮ้ยอืม
คือว่าอย่างนี้ครับไม่เชื่อจริงเหรอครับ
โอ้โห
ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานขอบคุณมากเลยนะครับที่มาเดทกับผมในวันนี้
อืม จะมีกิ๊กทั้งทีให้มันหน้าเหมือนคนหน่อยได้ไหมแล้วว่าไปโรงพยาบาลไงโรง
เอาโอ้โอ้โอ้
นี่แล้วนี่บริษัท
พยาบาลเหรอ
อ้าว
เหรอผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะฮะบอกมาสิ
อ้าวคุณ
พี่คะ ไหนบอกว่าโสดยังไงล่ะ
อุ้ย
เอาไหนบอกว่ายังไม่แต่งงานไง
โอ้ยแกเงียบไปเลยเฮ้ยออกไปคุย
เงียบไปเลย
เฮ้ย
ข้างนอกเดี๋ยวนี้เลยไป
นี่เดี๋ยว
อ้าว
ไปสิโหจะมีกิ๊กทั้งทีหน้ามันจิ้งเหลน
ก่อนสิ เฮ้ย อันนี้
อะไรกันเนี่ยบ้าจริงๆเลย
คืออย่างนี้ครับทางด้านนี้ไหนๆก็ไหนๆกันแล้ว เรามาดื่มกันสักแก้วเอามาเอามา
ฝันไปเถอะยะ
เอา
ไม่ดูตัวเองเลยหน้าอย่างนี้เนี่ยนะ
อุ้ย ตัวเองก็สวยตายละ
ถามอยากถามว่าไอ้หน้าจิ้งเหลนข้างในมันดีกว่าผมตรงไหนหน้าตาแปลกประหลาดอย่างกับตัวประหลาด
ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนของฉันต่างหากล่ะ
โอ้โห
แล้วที่คุณล่ะ ผู้หญิงคนนั้นมันใครกันอะ
แค่แค่คนรู้จักเฉยๆเท่านั้นเนี่ย นี่ไม่ต้องมาทำเปลี่ยนเรื่องเลยนะฮะ ว่าไง ยังไม่แต่งงานเหรอ
คุณก็หย่าแล้วนี่นาทำไมอยากหย่ามากหรือไงเล่า
จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะนะ
ว่าไงนะเฮ้ย
เอ้ยเจ้าฮะ
โอ๊ย
อามินเออเป็นไรหรือเปล่า
นี่ กล้าผ่าฉันหรือไงฮะ
ผลักตอนไหนให้เดี๋ยวไม่ได้ผลักไอ้
เฮ้ย นี่ เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย
ไอ้ ไอ้โกย
นี่เป็นไรหรือเปล่าวะ
อามินเดี๋ยว เออนึกว่าผมนึกว่าเดี๋ยวอย่านี่มานี่ได้เลยได้มา
ฮะ อ้า โอ๊ย เฮ้ย นี่นี่นะ
เอ้ ย เอ้ย
เราเลิกกัน
ถ้านึกว่าผมไม่อยากเลิกอย่างนั้นเหรอ เอามามานี่มา
เฮ้ย หลีกไปสิ
เอออันนี้ของผมอ่ะ อืม
อ่ะ
เฮ้ยเอาไปเฮ้ยเออเอามานี่มาปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไป อือ
อ่ะ อืม ต่อไปนี้ทางใครทางมันไม่ต้องมายุ่งกันอีกคุณจองมิน
อืม โถ่เอ้ยถึงยังไงผมเองก็ไม่อยากจะยุ่งกับคุณอยู่แล้วคุณอามิน
หย่าเสร็จแล้วบ้านหลังนี้ก็ต้องเป็นของฉันเข้าใจนะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าพูดเป็นตลกไปได้บ้านหลังนี้ยังไงก็ต้องเป็นของผมอ่ะอ่ะที่สำคัญบ้านนี้ผมเป็นคนซื้อลืมแล้วเหรอ
แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ฉันเป็นคนเลือกคุณจองมิน
อืมถ้าอย่างนั้นบ้านนี้เป็นของผมผมไม่สนอยู่แล้วของผม
นึกว่าจะยอมแพ้หรือไงเล่า
ได้ฮะงั้นเราก็มาลองกันสักตั้งก็ได้ มาเลย
ได้เลยค่ะคุณจองมิน
อืมก็เอาเซ่คุณอามินนี่มันบ้านผมบ้านผ
อืม
ม
หมั่นไส้นะ
เอาอะไรเฮ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยไปไกลๆเลยนี่บ้านผมนะคุณดูมานอน
รีบไป นี่ถอยไป ไปสิ
ออกไปเลยเฮ้ยออกไปออกไปออกไปเลยออกไปออกไป
ไป
สามสิบปีต่อมา
คุณจองมิน มัวแต่ทำอะไรอยู่วะรีบออกมาเร็วๆสิ เร็วหน่อย
เอออีกแป๊บหนึ่งนะคุณอามิน
โอ้ย โอ้ย เอ้ย
ท้องไส้มันปั่นป่วนไม่ค่อยดีในช่วงน
โอ้ ย อื
ี้
ม ตาจงมินดูนี่สิเนี่ย
อ่า แห
โอ้ยทำธุระเสร็จแล้วทำไมไม่รู้จักกดชักโครกมั่งอะฮะตานี่แหม
เออ แค่บน ถ้าทนไม่ได้ก็หย่ากันไปเลย
แย่จังเลยนะ นี่คิดเหรอว่าฉันจะยอมแพ้น่ะ
โอ้ยเมียใครวะเนี่ยอยู่มาสามสิบปี
พ่อครับ <laughs> มาแล้วครับ
อ่าลูกหน้าตาแปลกมาแล้วเหรอล
เออ เยอะ
สวัสูดีค่ะ
กอามินลูกชายเราพาลูกสะใภ้มาเยี่ยมแล้
อ่า
ว
มาแล้วเหรอลูกหนาวกันละสิมามา
เออ
เออแม่พ่อ
มานั่งกันก่อนนะ
อ้าวเดินให้มันเร็วๆ
เออ
เออ
หน่อยสิ
เออไป
เออมามามา
ยายอามินเอ
มานั่งนี่มะ
้ยชักช้า อ่านั่งจะบอกแล้วไงโซฟาตัวนี้ฉันซื้อให้ฉันนั่งคนเดียว
เอานั่ง โอ้ย หมอนี่ฉันก็ซื้อเหมือนกัน
เอ้ย
เหรอ
นะไปเลยไปไปสิลีกไป
เออฉันเป็นเจ้าของบ้านจะสั่งให้
ถอยไป
เออ
ฉันไปนั่งข้างล่างได้ยังไง
เฮ้ยลงไป
นี่แกถีบฉันเหรอฮะยายอามิน
ต้องให้เคลียร์เหรอเนี่ย
คุณคะเขาจะทะเลาะกันถึงเมื่อไหร่กันคะ
เอ้ย
ลงไปสิบอกให้ลงไป
คือเขาก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ผมเกิดแล้วแหละ
มันที่
มา
คุณ
ของ
เลย
ทะเลาะกันได้ทุก
ฉันนะ
บ้านฉันนะเนี่ย
วี่ทุกวัน
เออ
ลงไปจากโซฟาเดี๋ยวนี้
ว่าแต่ว่า
จะไม่ยุ่ง
เลยนะ
หน้าคุณเนี่ยเหมือนใครในตระกูลบ้างไหมหน้าถึงได้
เกี่ยว
อืม
ออกมาเป็นแบบนี้อะ
ใครๆก็ว่าหน้าเหมือนพ่อนะ
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
ไม่มี
อืมทะเลาะกันทั้งวันแบบเนี้ยแล้วพี่คลอดออกมาได้ยังไงกัน
เอ๊ะ ณจุดนี้พี่จำไม่ได้จริงๆพี่ไม่รู้เหมือนกันนะสงสัยจะเมามั้ง
อ๋อ
เมาพี่ว่างั้นนะเมา
เมาเหรอไม่ใช่ออกมาจากกระบอกไม้ไผ่นะ
คงงั้นนะเออเมามั้งเออ
เออนี่ลูกจำเอาไว้นะนี่นะมันไม่ใช่ของแม่ของแก
โอ้ยบอกให้ลงไป ไหม อื
เออ
ม
ถ้าเธอไม่ใช่ผู้หญิงในสเปคของผมไม่ใช่รักแรกของผมชีวิตผมคงจะไม่เป็นแบบนี้หรอกใช่ไหม อ้อยคิดผิดจริงๆเลย